โอ้ย อย่าปาก อย่าปาก
ไม่เอาลูก
อย่าปาก มันตื่น
อุ้ม
ไม่เอา ไม่เอา พุ่นไปเบิ่งตัวพุ่น ไปเบิ่งตัวพุ่นไป
ลูก แม่ลูก แม่ลูก
โอ้ ความ อ้าย ความ
ไอ้ ความ
ใส่โลด เดี๋ยวมันดูด เอามันใส่ก่อนจังจับมันทีหลัง
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกเพจหมูดำเหมยซานอุบลเครื่องใน แล้วก็สวัสดีสมาชิกทางช่อง YouTube นำนะครับ ครับ มื้อนี้ผมกะจะมาอัปเดตเนาะครับ จะมาอัปเดตที่ผมเคยบอกไว้ว่าไอ้ผสมเทียมนะครับ ผมผสมเทียม เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เบิ่งว่าตอนคลอดลูกมันจะออกมาดกคือเก่าบ่ แล้วก็ออกมาแล้วลูกจะเป็นสีหยังนะครับ เพราะว่าตอนนั้นที่ผมผสมเทียม ผมจะเอาพ่อแลนนะครับ พ่อแลนเรด พ่อแลนเรดสีขาวครับ มาผสมกับเหมยซานนะครับ ก็เลยบอกว่า เพราะว่าผมกับเพิ่งจะเคยผ่าครั้งแรก เพราะว่าปกติผมจะผสมดูล็อกเนาะครับ แม่นจะเป็นดูล็อก US ดูล็อกเจอร์ซีเนาะครับ ผมก็จะผสมประมาณนี้ แต่ว่าอันนี้จะเป็นเทื่อแรก เป็นเทื่อแรกที่ผมเอามาผสมแลนเรดเนาะครับ แม่น ลูกก็เลยยังบ่ฮู้ว่าลูกจะออกมาเป็นจั่งใด แต่ว่ามื้อนี้ผมก็เลยจะมาอัปเดต อันนี้ก็เพิ่งเกือข้าวหมูแล้วเนาะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นเพิ่งเกือข้าวหมูแล้ว ก็เลยจะมาอัปเดตให้เบิ่ง พอดีมันคลอดมื้อวานนี่ครับ มื้อวานตอนมื้อเช้า กะนี่แหละครับ ประมาณ 7 โมงครับ ประมาณ 7-8 โมง ผมกะออกมาเกือข้าวหมู กำลังเห็นเพิ่นนอนเบ่งอยู่พอดี นี่ก็เลย แต่ว่ามื้อวานเป็นวุ่นๆอยู่ครับ มื้อวานผมพอดีผมไปส่งหมูลูกค้านำ ไปส่งหมูลูกค้าทางอำเภอตะการเนาะครับ พอดีลูกค้าเพิ่นสั่ง เป็นลูกค้าเก่าเนาะครับ เพิ่นสั่งแม่พันธุ์ไปแล้วรอบหนึ่ง บัดนี้เพิ่นอยากได้พ่อพันธุ์นะครับ เพิ่นก็เลยกลับมาสั่งพ่อพันธุ์ แล้วก็เป็นหมูน้อยอีกชุดหนึ่ง ผมเลยบ่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ให้เบิ่งนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็จะมาอัปเดตให้สมาชิกทุกท่านได้เบิ่ง นี่ครับ ครับ อันนี้จะเป็นแม่เหมยซานนะครับ คลอดมื้อวานครับ จะได้คือออกมาเป็นขาวหมดเลย แม่น ออกมาเหมือนพ่อหมดเลย บ่ได้แม่จักโตครับ บ่มีจุด บ่มีด่างเลยครับ จะเป็นขาวล้วนเลย แม่น อันนี้จะเป็นการผสมเทียมครั้งแรกเนาะครับ ครั้งแรก ครั้งแรกเลย ที่ออกมาก็จะเป็นเหมือนพ่อเลยครับ แลนเรด ได้เลือดพ่อมาเต็มร้อยเลยครับ แต่ว่ากะ ยังบ่ฮู้ว่าโครงสร้างจะเป็นแนวไหนเนาะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังน้อยอยู่ อันนี้ ชุดนี้ได้ 19 โตครับ นี่ออกมา 19 โต แต่ว่า กะตายตัวหนึ่งเนาะครับ เหลือแค่ 18 แต่ว่ากะยังดีอยู่เนาะครับ เพราะว่ายัง ชุดที่แล้วเนาะครับ ชุดที่แล้วแม่นี่ ออกมา 20 โต แต่ว่าบ่ได้เฝ้าเนาะครับ กะ ตายห้าโต ตายห้าหกโตครับ เหลือแค่ 10 15 14 15 โต ชุดที่แล้ว แต่ว่าชุดนี้ ได้มีโอกาสออกมาให้ทันมันครับ ออกมาเห็นทันพอดีก็เลย ได้เบิ่งเอาเนาะครับกะรอดเกือบหมดครับ ก็มีตายแน่แต่ว่าก็รอดเกือบหมดครับ อันนี้ผมก็ว่าจะย้ายไปไว้กรงคลอดอยู่เนาะครับ เพราะว่ามันต้องอนุบาลนะครับ มันต้องป้อนนมเขานำเพราะว่านมแม่จะจังไดกะ เลี้ยงบ่หมดทุกตัวเนี่ยครับผมก็เลยคิดว่าจะเอาขึ้นกรงคลอดเพื่อที่จะเอาไปอนุบาลนำมันจังจะได้อนุบาลง่ายเพราะว่าตอนนี้ผมก็ย้ายกรงคลอดเข้าไปไว้ในบ้านแล้วเนาะครับ ไปไว้อยู่ข้างๆบ้านครับ อยู่ไกลบ้านเพราะว่า ผมว่าจะย้ายแม่เข้าไป เพราะว่าอยู่นี่ก็ หมาช่วงนี้หมาหลายนะครับ ก็เลยจะย้ายเข้าไปไว้ไกลเพราะว่า ถ้าเอาไว้อยู่นี่นี่ ย้านหมามากัดเนาะครับ กับช่วงนี้ก็ยุงหลายนำ ก็เลยว่าจะย้ายกลับไปอนุบาลนะครับไปป้อนนมนำอยู่ไกลบ้าน เนี่ยครับ วันนี้ผมก็มาอัปเดตให้เบิ่งแล้วเนาะครับว่า ผสมเทียมลูกออกมาก็ยังดกคือเก่าอะครับ ลูกก็ยังดกคือเก่ากะถามว่าแข็งแรงบ่กะแข็งแรงอยู่เลยครับ ออกมาทุกตัวกะแข็งแรงทุกตัวเลยครับนี่เพราะว่าผมได้มาเบิ่งนะครับเอามาเซ็ต เมือกเซ็ตหยังแป๊บเดียวครับวางไว้ในตะกร้าแป๊บเดียวกะ แข็งแรงเลยกะแลนกินนมแม่เลย เนี่ยครับ โอเคครับ แม่นี่ก็กำลัง นะครับนมตึงแล้ว อันนี้ก็ติดแล้วครับ แต่ว่าแม่นี่จะเป็นล็อกแดงนะครับ ผสม ล็อก US ล็อกแดงนะครับแม่นี่ นี่ครับนมตึงแล้ว น่าจะเดือน2 เดือนแล้วล่ะครับท้อง โอเคครับผม วันนี้ก็ได้มารายงานแล้วก็มาแจ้งข่าวสมาชิกนะครับ สมาชิกทางช่อง YouTube แต่ว่าสมาชิกในเพจน่าจะฮู้กันแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อวานผมลงไปในเพจแล้ว แจ้งข่าวแล้วว่า หมูคลอดแล้วเนาะครับ แต่ว่าอันนี้ผมมาแจ้งสมาชิกในช่อง YouTube ว่าหมูคลอดแล้วเนาะครับสำหรับสมาชิก หลายท่านเนาะครับที่โทรเข้ามาตั้งแต่ช่วง เดือนตุลาพฤศจิกาเนาะครับ ทั้งต้นเดือนปลายเดือนเนาะครับ ที่โทรมาถามว่าช่วงนี้มีหมูบ่ผมก็แจ้งไปว่าหมูกำลังจะคลอดเนาะครับนะครับมื้อนี้ก็คลอดแล้วเนาะครับ นี่ครับ กะจั่งใดกะโทรเข้ามาสอบถามได้ครับ แม่สาวครับ เหลือตัวเดียวแล้วครับ ตัวคู่มันนะครับ คู่ที่เลี้ยงคู่กันครับ ตัวผู้กะขายไปแล้วเมื่อวาน เหลือตัวแม่ตัวเดียวเลย เหงาแล้วครับ อยู่คนเดียว ปกติจะมีหมู่ อันนี้ก็กำลังเริ่มเป็นสาวเนาะครับ กำลังงามครับ นี่ก็แม่สาว แม่สาวนี่ก็ผสมแล้วนะครับ แม่สาวล็อกนะครับ นี่ก็สมตัวนี้แหละครับ นี่ครับ สมเป็นล็อกเหมย อันนี้จะเป็นล็อกเหมยนะครับ นี่ สมตัวนี้ อันนี้ก็สมแล้ว แต่ว่ายังบ่ฮู้ว่าจะติดบ่ เดี๋ยวรอเบิ่งอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็ตัวนี้ก็สมครับ แม่นี่ก็สมแล้ว สมตัวผู้ตัวนี้แหละครับ ตัวผู้น้อยตัวนี้นะครับ เพราะว่าอันนี้จะเป็นตัวผู้ใหม่ ตัวผู้ใหม่ของผมเลย ก็คือต่อไปก็จะสมแต่ตัวนี้แหละครับ เนี่ย เพราะว่าตัวนี้ก็โครงสร้างใหญ่อยู่เลยครับ ตัวผู้ตัวนี้ เพราะว่าหมูผู้ตัวนี้ก็อายุยังบ่หลายนะครับ เนี่ย เพราะว่าเบิ่งจากโครงสร้างแล้วใหญ่คือกันครับ อันนี้ก็ผสมหมดแล้วครับ ตอนนี้เหลือแม่นี่แม่เดียวครับ ที่ยังบ่ขึ้น เดี๋ยวรอขึ้นก็จะผสมตัวผู้ตัวนี้เลยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ก็ออกมาย่าง ออกมาหยังครับ ก็แข็งแรงดีอยู่ครับ สีขาวก็สวยไปอีกแบบครับ เดี๋ยวอันนี้ก็เอาไปผ่าไปอีกครับ สามารถเอาไปต่อยอดได้อีกว่าเราจะเอาไปสายใดเนาะครับ นะครับ สามารถเอาไปต่อยอดไว้อีกว่า จะเอาไปทาง ผ่าไปทางไหนนะครับ นี่ เพราะอันนี้ผมผ่ามาอีก ผ่ามาอีก ผ่าเป็นแลนเหมย แม่น สมาชิกอะ มันตอนนี้มันก็มีสองสายแล้ว เป็นแลนเหมย สมาชิก แต่ว่าพูดถึงว่าเขาบอกว่าถ้าแม่นเป็นพ่อพันธุ์รุ่นสุดท้ายก็คือเป็นดูล็อก ดูล็อกจะเป็นพ่อพันธุ์รุ่นสุดท้ายเนี่ย ก็คือถ้าแม่นอันนี้ก็เอาดูล็อกมาผ่าอีกก็จะดีขึ้นครับ เนี่ย โครงสร้างมันก็จะใหญ่ขึ้นไปอีก เลี้ยงลูกมันก็จะ ลูกมันก็จะใหญ่ๆ เร็วขึ้นไปอีกนะครับ เนี่ย โอเคครับ ครับ มื้อนี้กะ จั่งใดกะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับ เดี๋ยวถ้ามีหยังอีก เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้สมาชิกได้เบิ่งอีกเนาะครับ ครับ จั่งใดกะพบพ้อกันคลิปหน้าครับ จั่งใดกะอย่าลืมกดติดตามไว้ในเด้อครับ ครับ สวัสดีครับ